สวัสดีครับพี่น้อง เดี๋ยวผมก็สิมาสอนวิธีการ ว่าวเอียงนะครับว่าวเอียงเขาแก่ยังไงว่าวเอียงว่าวหมุนว่าวควงครับ เข้าเฮ็ดเข้าสามเหลี่ยมครับ เฮ็ดเข้าเป็นสามเหลี่ยมเข้าตัวไอ้นะครับเนาะ เมื่อกี้มันเอียงไปฝั่งพุ่น ฝั่งซ้ายมือครับเมื่อกี้มันเอียงไปฝั่งซ้ายมือ ครับผม ครับผม ผู้ใดที่เขามาเบิ่งคลิปนี้แล้วนะครับเนาะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามครับเบียร์ซ่าบ่าวอุบลครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมนะครับเนาะ เดี๋ยวไปถามเบิ่งกันเลยครับ ครับ เดี๋ยวกำลังสิลองเบิ่งนะครับเนาะโอ้โหว่าสิเป็นยังไงครับ เทสแรกครับผม ลมก็แห้งดีครับมื้อนี้ สุดยอดเลย อยู่บนก็มีวาล์วตัวนึงครับปล่อยไว้ อีกอีก บนไฮที่สองหมด สวัสดีครับสวัสดี วันพอนะครับเนาะวันนี้เนาะ วันนี้ก็เป็นวันที่ห้าครับ วันที่ห้า ธันวาคมสองห้าหกสี่ครับผม วันนี้ว่าสิเปิดฤดูกาล เป็นว่าวค้างคืนจังหน่อยครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยนะครับเนาะ มันจะรู้หรือเปล่า เอาว่า สวัสดีครับเทสแรกกะ ยังเอียงอยู่นะครับเอียงฝั่งซ้ายนิดหน่อยครับเดี๋ยว ผมสิมาสอนวิธีการแก้ว่าวเอียงครับ เดี๋ยวเอาลงก่อนนะครับเนาะมาถามเพิ่นกันเลยครับ ว่าวเอียงเขาแก้ยังไงครับ วิธีการแก้ว่าวเอียง เดี๋ยวเบิ่งครับว่าสิจับเข้าได้บ่ สวัสดีครับพี่น้อง เดี๋ยวผมก็สิมาสอนวิธีการ ว่าวเอียงนะครับว่าวเอียงเขาแก่ยังไงว่าวเอียงว่าวหมุนว่าวควงครับ เข้าเฮ็ดเข้าสามเหลี่ยมครับ เฮ็ดเข้าเป็นสามเหลี่ยมเข้าตัวว่ายนะครับเนาะ เมื่อกี้มันเอียงไปฝั่งพุ่น ฝั่งซ้ายมือครับเมื่อกี้มันเอียงไปฝั่งซ้ายมือเข้าก็สิขยับเข้าตัวนี้ ไปฝั่งซ้ายมือจักหน่อยครับ เมื่อกี้เอียงมาหลาย เดี๋ยวมาถามเบิ่งกันเลยครับวิธีการแก้ ถอดถุงเลยนะครับเราจึงแกะง่าย เอาก็แกะเชือกตัวล็อก ตัวล็อกออกครับ
กูบอกให้ไปผูกบักแตงกู
แกะยากครับ โอเคครับ เมื่อกี้มันเอียงไปฝั่ง ฝั่งซ้ายมือเนาะครับเนาะ เขาก็ เขาก็ยานเชือกขึ้นมา ชึบ นิดเดียวครับเมื่อกี้ บ่หลาย เขาก็ล็อกไว้ที่เก่าครับ ว่าวนี่อยากอยากหนักหัวจักหน่อยเนาะครับเนาะ เป็นไปได้ลดลดสนูลงมาจักร้อยสามสิบน่าจะพอดีครับแต่ว่า นี่ก็สิ แบบหนักเนี่ยครับเดี๋ยวแก้ อาการไปก่อนนะ เมื่อกี้เข้ากับ พอดีแล้ว นี่ครับเวลา ให้เบิ่งชัดๆนะครับเนาะ เมื่อกี้มันเอียงไว้ฟังพุ่นตะกี้ผมตั้งเข้าไปตรงกลางครับผมขยับเข้ามา ฟังพุ่นนิดนึงครับ แก้อาการวาวเอียงเมื่อกี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวไปถามเบิ้งครับ แก้วาวเอียงเขาจะไปแก้ที่ละหลายครับเดี๋ยวมันสิ แก้ยากครับ เดี๋ยวไปรอชมกันเลยครับ
สองสาม
เอาบ่ จ้าไว้ บ่งามเลยวะ ยังไปอีกหน่อยหนึ่ง
จอสนูดังดีเด้
อันนี้ ก็ตั้งขั้นนั้น โอเคแล้ว
อุ้ยลม
โอเคนะครับประมาณนี้ครับ ผ่านแล้วครับเมื่อกี้แล่น ไปเกาะต้นไม้ครับ
เออมันก็คือเออมันก็ตรงเลยเด้
ไฟเชือก เป็นร่มบนเบื้องครับ
ให้มันก็บ่เอียง ให้มันเอียง
เดี๋ยวเช่าเอียงแล้ว แก่แล้วครับ ครับนี่ก็คือ การแก้ว่าวเอียงนะครับเนาะก็คือ ผ่านแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเบิ่งบาวก่อน
ว่าวตัวนี้ขึ้นนิ่งนะครับเนาะปีกกลางๆครับ กลางๆหาอ่อน เอาหมุนกับโลก
เจ้าคือปล่อยเสือกคือปล่อยขึ้นสูงคักแท้
เรียกกล่าว คือพอข่วย
บ่เห็นแล้วบ่ได้ใส่แว่น
เรื่องเดียว
เปรี้ยว
เป็นจั่งใดคะเทสสองผ่านบ่
ครับเทสสองกับผ่านเรียบร้อยครับเนาะครับเนาะ การแก้ เข้าเอียงครับ เข้าเอียงว่าวหมุนครับผม เฮ็ดเข้าตัววีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวผมกับชิมาเอาวาวลงล่องเบิ่งนะครับเนาะ หาเบิ่งกันครับว่าสิจับเข้าได้บ่ครับ โมเป็นเซียนนะครับเนาะแต่อยากเป็นเซียนครับ เดี๋ยวหาเบิ่งกันเลยครับวาว ผมสิจับเข้าได้บ่ เดี๋ยวก็ใหม่ครับเดี๋ยวอยู่กลาง ให้หน้าครับ
อร่อย
เดี๋ยวครับว่ากล้าหมุนแห้งครับยัน หัวมันสางครับยันหักครับ สวัสดีครับเดี๋ยวมื้อนี้ก็ ขอจบคลิปไว้ซ้ำนี้เนาะครับเนาะก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามครับแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผม ก็เดี๋ยวมื้อหน้าพอกันใหม่ครับเดี๋ยว อาจจะเป็น ถ้ามีโอกาสแต่เสียงมันบ่รบกวนแห้งก็สิเอา ไว้มื้อเช้ามาเว้าลงให้เบิ่งเนาะครับเนาะ แต่ว่าสนุผมตั้งไว้ก็บ่ได้ดังแบบลั่นๆเนาะครับบ่บ่บ่ลั่นปานใดครับเอาแบบเสียงทำนอง ไพเราะครับเอาแบบเสียงเยินๆซ่าๆครับ ครับก็ขอจบคลิปซ้ำนี้ครับ สวัสดีครับ